คงรอดนะ ฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าน้ำตกนั้นสวยว่า น้ำตกนั้นสวยอ่ะ30 กิโลอ่ะรถพี่แม่งน้ำมันหมดแน่เลยว่ะ
ประมาณนี้ครับ
เออรถพี่น้ำมันหมดแน่เลยว่ะเก่ง พี่ลืมเติมเข้ามาเพิ่งมาครั้งแรกไง แล้ววันนี้เก่งว่างเหรอ
อ๋อวันนี้มาฉีดวัคซีนครับ
โอ้ อ๋อวันนี้มาฉีดวัคซีน กลับแล้วเหรอ
ครับ
บาย
ครับ
สวัสดีครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการเดินทาง 33 วันในทริปนี้ของผม วันนี้ผมได้ขี่เจ้าดำทมิฬออกเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่เช้ามืด ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วครับ ผมคิดว่าสำหรับการพักผ่อนในค่ำคืนแรกของผม มันมีความหมายในการเดินทางในทริปนี้มาก เพราะผมอยากได้บรรยากาศที่ดี ดีมากๆ มากกว่าความสะดวกสบาย ผมถึงเลือกที่จะมากางเต็นท์นอนที่นี่ครับ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมในเขตอำเภอคลองลาน กิ่งอำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร และกิ่งอำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก และระหว่างจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดตาก ยังมีต้นน้ำแม่ปิง ซึ่งกั้นระหว่างกลางอีกด้วยครับ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านี้ มีเนื้อที่ครอบคลุมประมาณ 466,875 ไร่ หรือประมาณ 747 ตารางกิโลเมตร สำหรับค่าใช้จ่ายในการที่จะเข้ามาในกรมอุทยาน ทางอุทยานเขาก็คิดค่าเข้าดังนี้ ผู้ใหญ่ที่เป็นคนไทย เขาก็คิดคนละ 40 บาท เด็กคนละ 20 บาท ส่วนชาวต่างชาติที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็คิดคนละ 200 บาท และเด็กคนละ 100 บาท ส่วนใครที่จะนำพาหนะเข้าไปด้วย ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายดังนี้ รถจักรยานคันละ 10 บาท รถจักรยานยนต์คันละ 20 บาท รถยนต์ 4 ล้อ คันละ 30 บาท รถยนต์ 6 ล้อ คันละ 100 บาท ส่วนรถยนต์ไม่เกิน 10 ล้อ คันละ 200 บาท ค่าบริการกางเต็นท์สำหรับผู้ที่นำเต็นท์มาเอง ทางอุทยานเขาก็คิดค่ากางคืนละ 30 บาท และภายในอุทยานก็มีร้านค้า ร้านอาหาร และยังมีบ้านพัก เต็นท์ของกรมอุทยานไว้คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้พักกันอีกด้วยครับ
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ นี่ เข้าป่าต้องเสือดำนะ ช่วงนี้เขาฮิตกันมากเลยนะครับ ไอ้ข่าวเนี่ยเสือดำเนี่ย นี่แหละนะ ที่เขาว่า กรรมเนี่ยติดจรวด ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าแล้วครับ ชาตินี้ครับ ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น นะครับ เสือดำ <laughs> อ่ะตอนนี้ผมกางเต็นท์เสร็จละ เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศโคตรฟินอ่ะบอกเลย แล้วโคตรโชคดีมากๆ ที่ได้ จุดกางเต็นท์ที่แม่งแบบโคตร VIP อ่ะเดี๋ยวไปดู เนี่ย นี่นะโอ้โห ใต้ต้นไผ่ สวยงามมากๆนู่นนะ มีลำธารมาน้ำ ไหลแบบโอ้โหบรรยากาศโคตรฟินอ่ะ นี่เป็นด้านหน้า นี่มี terrace ด้วยมี terrace ด้วยโอ้โห นู่น
จาดำทมิฬเจาะอยู่นู่
อ่ะ เดี๋ยวไปดูของคนอื่นเขานะ <laughs> นู่นคนอื่นเขาโอ้โหกางข้างบนนู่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 น นี่กำลังกางอยู่ หลังหนึ่ง โอ้ โหฝั่งตรงข้ามก็มี กำลังกางอยู่เลย อยู่กรุ๊ปหนึ่ง โอเค สะพานข้างหน้าเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยครับมันมีเรื่องราวแต่มันจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันครับ On the way อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าเนี่ย มี พื้นที่นะครับติดต่อด้วยกัน2จังหวัดเลย นะฮะจุดที่ผมยืนอยู่ จุดที่นี่เนี่ยนั่นก็คืออำเภอ โกสัมพีนคร นะครับ จังหวัด กำแพงเพชร นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานข้างหน้าเนี่ยเดินข้ามไป นะครับข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นจังหวัดตากละเป็นฝั่งของจังหวัดตากละนะครับอยู่ในอำเภอของ วังเจ้า นะ อุทยานเนี่ยแค่ข้ามสะพานไปเนี่ยก็เป็นอีกจังหวัดนึงนะโคตรเจ๋งอะ <laughs> ไปดูกันไป <laughs> On the way เอาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงปากทางเข้าแล้ว เห็นไหมครับ ป้าย ฝั่งจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนะครับ เพื่อ on the way ไปฝั่งจังหวัดตาก ตามผมมาเลยครับ <laughs> มาโอ้โห ตอนนี้ก็กำลัง เดินทาง ข้ามจังหวัดโดยแบบว่าชิลมากนะฮะแบบ โอ้โหโคตรฟินอ่ะดู บรรยากาศทิวทัศน์โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โหแสงแบบฟุ้งฟิ้งแบบ น้ำ ดูดิ ว้าว อ๋อ ตอนนี้ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ เราก็ กำลังโอ้ดูเสพฟังนี้ว้าวโอ้โหแสงแบบ มันฟินอ่ะโอ้โห นั่น โอเคมา โอ้โหสะพานมันโยกเยกนิดนึง แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงนะครับประตูฝั่งจังหวัดตากแล้วนี่ป้ายบอกเลย Welcome แก ลอดซุ้มประตูไปเลยตากแล้วตากแล้วจังหวัดตากแล้ว นี่ครับ สุดชายแดนจังหวัดตากโอ้โห เร็วมากเลย <laughs> จังหวัดกำแพงเพชรมาจังหวัดตากโคตรเร็วเลยเป็นไง โอ้ยโคตรฟินอ่ะ โอ้ นี่แหละครับ เส้นทาง โคตรของโคตรลัดเลย ข้ามจังหวัด กำแพงเพชร มาจังหวัดตาก แค่คลองสายน้ำกั้นกลางแค่นั้นเอง นี่ครับแค่สายน้ำกั้นกลางแค่นั้นเอง เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับภูมิภาค แล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับนักเดินทางอย่างเรา Biker on the way และแล้วฤดูหนาวก็ วนมาหาเรา อีก1 ปีแล้ว ก็เท่ากับ เราก็จะแก่ ลงไปอีก1 ปี หรือมีอายุเพิ่มขึ้นอีก1 ปี เฮ้ย อีกปีหนึ่งนี่ก็เร็วนะ แป๊บเดียว หมดละ ปีหนึ่ง บางคนก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชีวิตครอบครัว มีความสุข บางคนก็ หน้าที่การงานก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย บางคนก็ มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป นี่แหละชีวิต ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าทุกคนเลือกได้ทุกคนก็คงที่อยากที่จะ มีชีวิตที่มีความสุข อยากมีเงินเยอะๆอยาก เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถราคาแพงๆ ตื่นขึ้นมากินอาหารดีๆมีเครื่องเพชรเฟอร์นิเจอร์ มีคนนับหน้าถือตาเยอะแยะมากมาย ใครๆก็อยากเป็นอย่างนั้น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นได้สักทุกคน ผมเองก็เช่นกัน แต่ผม เลือกที่จะหาความสุขหากำไรให้กับชีวิตตัวเอง อย่างเช่นทริปนี้ที่ผมออกเดินทาง การเดินทางของผมในทริปนี้ ผมตั้งใจที่จะเดินทางด้วยวิถี biker ให้ได้มากที่สุด ผมเอาเต็นท์เอาอุปกรณ์ เดินทางมีถุงนอนมี ผ้ารองนอนมีหมอนมีอะไรมา แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ที่จะครบเครื่องแคมปิ้งสักเท่าไหร่หรอกเพราะผมเองผมไม่รู้ว่าแคมปิ้งเนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างแต่สำหรับผมผมมีความรู้สึกว่า อะไรก็ได้ที่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ ในการที่จะ ใช้สอยให้มันเป็นประโยชน์ ในการ เดินทางของผมได้ ขาดเหลืออะไรก็ค่อยไปว่ากันระหว่างทาง ค่อยไปหาเอา ผมว่ามันไม่ยากหรอก คนเราอ่ะ มีปัญหาก็แก้ๆกันไป เดี๋ยวมันก็ สนุก แฮปปี้ แล้วก็ มีเรื่องราว ให้เราได้แบบให้เราได้มีกิจกรรม activity ในการเดินทางก็สนุกไปอีกแบบ จะให้มันเรียบร้อยเลยทุกอย่าง perfect ทุกอย่างราบเรียบ ตาย อย่างนี้อรรถรสไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ใช่ไหม เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็ขี่รถมาที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าจังหวัดกำแพงเพชร ก็มาดูความสวยงามตอนนี้แสงกำลังตกแล้วเห็นไหมแสงตก มากระทบกับ ผิวน้ำในคลองอะ อย่างสวย ผมบอกเลยว่าภาพจริงนี่สวยมากๆโคตรสวยอะนะเพราะว่าในกล้องมือถือนี่มันอาจที่จะ เห็นภาพความสวยงามได้ไม่ชัด มันก็คือกล้องอะ กล้องมือถืออะมันไม่ใช่ของจริงอะนะ ถ้าอยากได้ความสวยงามแบบ ให้มัน ส่งผ่านไปในก้น ในหัวใจใน ข้างในเลยเนี่ยให้มันอิ่มไปเลยเนี่ย มันต้องมาเห็นกับตา มาสัมผัสด้วยใจ สัมผัสกับอารมณ์ นะครับ ผมก็แค่ส่งต่อไปทางภาพนี่ก็ เท่าที่พวกคุณเห็นกันนะ ก็ภาพได้แค่นั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน นะผมมีกิจกรรมในการเดินทางของผมตั้งแต่เช้า จนถึง ตอนนี้ก็คือ 4 โมงเย็นนะครับผมก็ เรียบร้อยละกางเต็นท์อะไรเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็นั่งชมวิวปล่อยอารมณ์ให้หายเหนื่อยพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวรอกินข้าว แล้วก็นอนที่นี่คืนนี้ผมจะค้างที่นี่แล้วพรุ่งนี้เดินทางต่อ ครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากที่จะเอามาแชร์กับ ทุกคนนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการใช้น้ำมันเบนซินนะครับสำหรับผมนะฮะธรรมดาเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเดินทางผมก็จะเข้าปั๊มปตท.นะครับเพราะว่ามันสะดวกเพราะผมเนี่ยชอบกินกาแฟอเมซอนนะครับแล้วก็ปั๊มปตท.มันก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะแล้วก็ ปั๊มมันก็ใหญ่อะพูดตรงๆผมก็เลยถือโอกาสเติมน้ำมันปตท.ด้วยเลยแต่ว่า มาระยะหลังเนี่ย ผม เปลี่ยนมาใช้น้ำมันของ Shell V-Power บอกเลยว่าโคตรดี ดีมาก ถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่าดีอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ นี่นะ ธรรมดาเนี่ยผมเติมเนี่ยนะ เบนซินเนี่ย ดูที่ปลายท่อผมเนี่ย ธรรมดาเบนซินเนี่ยผมเติมเนี่ยมันจะเผาไหม้ไม่หมดนะเติมน้ำมันของปตท.นะมันก็จะออกเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นคราบเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นคราบเหลืองเนี่ย รอบเลย เนี่ยสองอัน แต่นี่ผมเติมของเชลเนี่ย ไม่มีเลย นะทุกคนดูนะไม่มีเลยเห็นปะ แวววับ เนี่ย นั่นก็คือ ไอ้น้ำมัน V-Power เนี่ยมันเผาไหม้หมดไงมันก็เลยแบบ ไม่ได้ตกค้างออกมาเป็นขี้เขม่าติดอยู่ที่ปลายท่อไม่รู้นะไอ้นี่มันเป็นความคิดเห็นของผมนะแล้วก็ผมก็เอามาแชร์บอกต่อกันนะ เผื่อใครที่ กำลังมองหาน้ำมันที่ดีเผาไหม้แบบ หมด คือแบบต้องเป็นประเภทพวกรักรถอ่ะอันนี้ผมพูดกันตรงๆเพราะ V-Power Shell มันแพง นะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันคุ้มอ่ะ แรง torque อะไรทุกอย่างอ่ะดี ขึ้นแบบตามสั่งอ่ะ <laughs> torque แบบขึ้นตามสั่งอ่ะ ก็วันนี้เอาเกร็ดความรู้ในเรื่องราวระหว่างทางมาบอกกันนะครับ ทุกคน Biker on the way อย่าลืมติดตามการเดินทางของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นักเดินทางอย่างผม กดไลค์กดแชร์ หรือ ถ้าจะกรุณาแสดงความคิดเห็นด้วยยิ่งดีเลยครับ ขอบคุณครับ